สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ fifteen Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์นะครับวันนี้เราจะมาดูลักษณะของร่างกายด้านบนนะครับซึ่งนักกอล์ฟจำนวนมากสงสัยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราดูในสวิงใน พี จี เอ Tour นะครับเราจะเห็น backswing นะครับที่มีมุมกระดูกสันหลังที่แตกต่างกันนะครับคนบางคนก็ตั้งตรงนะครับคนบางคนนอนเล็กน้อยคนบางคนนอนมากเนี่ยนะครับว่าอะไรนะครับเป็นตัวกำหนดว่า spine จะต้องนอนแค่ไหนนะครับและลักษณะของนักกอล์ฟแต่ละคนเนี่ยนะครับอะไรเป็นตัวกำหนดนะครับว่ากระดูกสันหลังเนี่ยจะต้องเอียงมาอยู่ทางด้านขวานะครับมากน้อยแค่ไหนจะตั้งตรงหรือจะเอียงด้านไหนดีนะครับแล้ววิธีของฉันจะต้องเป็นยังไงนะครับเราจะมาดูกันนะครับลักษณะการเอียงของกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับเราผมพูดถึงร่างกายด้านบนอย่างเดียวก่อนนะครับกระดูกสันหลังนะครับว่าจะเอียงมากเอียงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะการจับ grip ของ grip มือมือตามหรือ grip มือขวานะครับนักกอล์ฟที่ weak นะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมเคยเรียนแล้วเราเป็นมีมี weak ที่รับได้นะครับก็คือชี้ประมาณจมูกนะครับแล้วก็ strong นะครับเส้นที่รับได้คือไม่เกินไหล่ขวานะครับซึ่งนักกอล์ฟในทัวร์มีความหลากหลายนะครับนักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟอันดับหนึ่งปัจจุบันนะครับตีลูกได้ดีจริงๆคือสกอตตี้แชฟเลอร์เนี่ยนะครับเขามี grip ที่ค่อนข้างที่จะ weak มากนะครับเพราะฉะนั้นสกอตตี้แชฟเลอร์นะครับตอน backswing ก็เลยมีกระดูกสันหลังที่ค่อนข้างตั้งเนื่องจากว่าถ้าผมมี grip ที่ค่อนข้าง weak นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างมือผมกับหน้าไม้เนี่ยนะครับก็คือหน้าไม้จะเปิดกับความสัมพันธ์ของมือผมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักกอล์ฟที่ weak ทั้งหลายนะครับจำเป็นที่จะต้องคว่ำมือนะครับที่จะชดเชยปัญหาดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมคว่ำมือนะครับ backswing ผมมี grip ที่ค่อนข้าง weak ผมยังไม่ต้องคว่ำมือจะเห็นว่าแขนขวาผมจะงอไปด้านหลังทำให้ตัวผมค่อนข้างที่จะตั้งตรงนะครับเนื่องจากผมจำเป็นต้องคว่ำมือเห็นว่าตัวผมต้องตั้งตรงนะครับนักกอล์ฟอย่างไทเกอร์วูดที่มี grip มือขวาที่เรียกว่า neutral นะครับก็จะไม่จำเป็นต้องคว่ำนะครับก็จะมีลักษณะมือขวาที่ลักษณะผายไปตามปกติเหมือนกับที่เราเคยเรียกว่า shake hand เนี่ยนะครับเวลามันผายปกติ shake hand ก็จะดึงกระดูกสันหลังเอนไปในระดับหนึ่งนะครับนักกอล์ฟอย่างแซคจอห์นสันหรือสจวตซิงห์ที่มี grip ที่ค่อนข้างที่จะ strong นะครับเขาจำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าไม้ออกนะครับเพราะฉะนั้นมือเขาจะดันออกมาด้านนอกลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะดึง spine ของเขาไปอยู่ด้านหลังมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นทั้งสามแบบถูกหมดนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะ grip ของท่านนะครับเราไม่ต้องการประเภทหัวมังกุฎท้ายมังกรนะครับ grip แบบหนึ่งอยากจะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมี grip ที่ลักษณะที่ค่อนข้างที่จะ weak นะครับ ผมแนะนำว่ากระดูกสันหลังของท่านนะควรจะตั้งตรงนะครับ หรือเอนไปทางขวาก็เอนไปทางขวาเล็กน้อย เพื่อจะเปิดโอกาสให้ท่านสามารถที่จะจัดการกับหน้าไม้ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านมีนะมี grip ที่ค่อนข้างที่จะ strong นะครับ เราทราบว่ามันจะพูกระดูกสันหลังของเราไปอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะกลับมาได้ด้วย grip ที่ strong กว่า เพราะฉะนั้นกระดูกสันหลังก็จะอยู่เอนมาด้านขวามากกว่าปกติ อย่างที่เห็นนะครับท่านนักกอล์ฟว่ามุมของกระดูกสันหลังนะครับ จะเอนไปอยู่ด้านไหนเนี่ยนะครับ มันอยู่ขึ้นอยู่กับลักษณะของ grip ของท่านและความสัมพันธ์ของมือกับหน้าไม้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องจัดการให้มันตรงกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านมี grip ที่ weak แต่อยากจะคิดว่ากระดูกสันหลังจะต้องนอนนะครับ คราวนี้หน้าไม้ของท่านก็จะลงมาเปิด ท่านก็จะเป็นนักกอล์ฟที่ดีไม่ได้นะครับ ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะ match up ให้ได้ดีไม่ว่า grip จะดูแปลกๆ อย่างสกอตตี้แชฟเลอร์นะครับ ซึ่ง grip อาจจะดูว่าแปลกก็จริงแต่เขาสามารถที่จะ match up นะครับเขาก็สามารถที่จะมีสวิงที่แปลกเล็กน้อยนะครับ แต่ตีลูกได้ดีจริงๆนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนนะครับยังไม่แน่ใจนะครับว่า grip ที่เราต้องการต้องการหน้าลักษณะ grip แบบไหนนะครับกระดูกสันหลังที่จะเอนมากน้อยแค่ไหนนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาตามไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ fifteen Club สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่า และที่สนามไดรฟ์ธนบุรีถนนพระรามสองครับ